เกี่ยวข้าวกับน้องเมื่อเดือนสี่สองเรื่องนั้นละคอยจังมองทางให้เขาแค่มีแต่สสอง ทางการสนองมีโทษเคียงข้าง ตอนน้องต้องอย่างเดียวได้ค่ากายมีแค่กระเป๋าให้รู้ใจคนเสียใจเป็นยัง บ่จำสัญญา สัญญาอยู่นะเป็นสัญญาอยู่นะเป็นหัว ของเปิดหัวไอ้สบายละข้ามาได้เธอลงคอยขึ้นนำพอแต่ดำนา สัญญาละพายไปทางเดินว่าไปทางเงินรับจ้างเสียเหลียวราเสียไว้เพื่อนน้องมาเยือนซ้อมสอแก้วขอรอรอไอ้กระทงเขียวโอ้โหมายังโอ้โหลุงเจียอยู่บ่ได้ คิดไปหอดข้างคนเลือค่ะ ท่องเที่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตาขอบคุณค่ะเขาบอกว่าอายุได้เมื่อพวกเลือนะลอยน้ำลอยป่าพาสาวเที่ยวบาดมือขอบคุณนะ อายคนแล้วเสีย